สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่วง เล่นเกมกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Among Us กับเพื่อนนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะก็คือ ธัญกรค่ะ พูดหน่อยสิ
มาจากช่องนิม Channel นะคะฝากกดติดตามด้วยนะ
ธัญกรมาจากช่อง Neem Channel นะคะ
ทุกค น
เดี๋ยวขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะคะ วันนี้เขาก็จะมาเล่น Among Us เป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็อีกคนนึงค่ะ ฮับซอนะคะ เขาก็จะมาเล่น Among Us ด้วยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราหาห้องให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ ห้องชื่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวหาห้องเสร็จมาดูกัน
ยู ยูข้าวมันไก่ เธอบอกให้เพื่อนเธอลงมาเลย
โอเคมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเราทำให้เพื่อนก่อน เพื่อนของยางก็ไม่ได้เล่นสิ เออ งั้นออกไป ฮับซออาจจะไม่ได้เล่นในตานี้นะคะ รอให้ครบสิบคนก่อน เธอเปลี่ยนเป็น public public
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้เข้ามาให้หมดก่อน ให้เพื่อนเธอเข้ามาให้หมดก่อน
หนูเพื่อนเราไม่เล่นแล้ว อินเทอร์เน็ตไม่มี
เอ้าทำไมอ่ะบ้าน
เดี๋ยวไปดูตอนคนเข้ามาหมดก่อนนะคะ
สองโอเค
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็ได้เปลี่ยนจากตรงนี้มาไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาไปสตาร์ทก่อน โอ้ยมีคนเข้ามาดาวินกี้ เดี๋ยวเราก็จะมาทำอันนี้เกมกันนี่ Voting time โอเค Player speed ขึ้นนิดเดียว
เดี๋ยวไม่ต้องกด เนี่ยมันจะขึ้นในนี้ให้
หยุดพูดหนึ่ง
อย่าบอกนะว่าน่ะเป็น
อุ้ย
เออถ้าหนักไปแล้วมันจะเป็นสีแดง
เอาเลยเอาเลย ขอไปอยู่มุมนู้นกันแล้วกัน
Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take you places never been before. Don't worry,
เฮ้ย
let's take it
เฮ้ย เฮ้ย
ready to go. Oh girl, you're the cat, let me take you out. We be like Tom and
ฉันโดนฆ่านะคะ ดิฉันผู้โดนฆ่า จะทำภารกิจก่อน ฉันเป็นคนดี ฉันมีสแกนน่ะ อุ้ยทุกคนทำไมคนมีสแกนถึงต้องมาตายง่ายๆแบบนี้อ่ะ โอเค ภารกิจเราห้องนี้อ่ะ เฮ้ย คือมาตาแรกคือตายเลยอ่ะ คืออะหยัง เออเหมือนเรารู้แล้วนะคะว่าใครเป็น โต๊ะโหวตอยู่ที่ cafeteria โต๊ะโหวตอยู่ที่ cafeteria ฉันเป็นผีที่ไม่ทำภารกิจไม่ใช่
ตรงไหนอะ
ลงไปอีก นี่ตามฉันมา นี่เดินลงมา
เดี๋ยวไปเราไม่เห็นเธอ
แล้วก็มาห้องนี้
เดี๋ยวเราไม่เห็นเธอ
นี่ เอนี่กดปุ่ม
นั่นน่ะ
เหมือน โอ้กากาชิแกตายเหรอ
เรายังไม่ตายเลยนะไหนโต๊ะโหวตอะ
กดปุ่ม กดปุ่มเลยกดปุ่ม
เนี่ยตรงนี้ กด
กด ว่าตีเหลืองกันไปยืนตรงนู้นกันดีกว่า
เราโหวตสีเหลือง
ทุกคนตอนนี้เรารู้แล้วนะคะว่าใครเป็น ทุกคนเรารู้แล้วว่า สีเหลืองเป็นนะคะโหวตด่วนเลย สีเหลืองเป็น โอ้โห ตอนนี้คนไม่เยอะไม่มันอ่ะ
ทำห้องให้
โอเค ไม่ไม่เธอไม่ต้องสร้างห้อง งั้นไปที่ไฟล์เกมแล้วเธอก็บอกพวกเราโค้ดอะ
อันไหนอันไหนอันไหนไฟเกมอันนี้เหรออันนี้
ไฟล์เกมใช่
แล้วก็
อะไร
ไม่โค้ดโค้ดโค้ดไปที่โค้ด เธอไปที่ไฟล์เกมนะ แล้วก็กด
อะไร
โอ้
ฮะ
ลาวาลมอวกาศ
อะไรก็ได้ แล้วรีบบอกโค้ดมา
อันนี้จับซอ
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ต้องก่อน
รีบบอกโค้ดมาเลยนะเอาที่หนึ่งคน
สองคนนะ
impostor สองคนเอออะไรก็ได้จ้าแล้วแต่แล้วแต่เธอ ทุกคน ตอนนี้เราเริ่มเกมแล้วนะคะ
กายไปด้วยกัน
เดี๋ยวใครเป็นไรนั่นอะ มาแล้ว
เราเริ่มเกมแล้วทำไมมันแป๊บเดียวจังเลยอ่ะ
มานี่ก่อน
เธอทำไมมันอยู่สี่คนนะ
ไม่ใช่เศษ
อ่ะ
แต่ว่ามีตัวหนึ่งเป็น
ฉันจะไปข้างนอก แกไปนั่งตรงนู้นไป
โอ้ช่วยลืมไปว่าอะไร
ไปนั่งตรงนู้นไป
เป็น จะซ่อมตีอะไรเหรอ ตี
เงียบห้ามพูดหนึ่งสองสามห้ามพูด
นัวนะนั่นน่ะกะ
เราหน่อย ตามมาตามมา
เอ๊ะ ตอนนี้ก็ประมาณตีแปดแล้วอ่ะ ก็นั่นแหละ
อ่า ตอนนี้นะคะ หนูก็ไม่ได้เป็นฆาตกร
หนูก็
เราเป็นคนดีหยุดห้ามพูด หนูนะคะก็ไม่ได้เป็นฆาตกร เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาทำภารกิจอุ้ย
โทษโทษโทษมีมีคนฆ่ากันอยู่
ไหนไหนไหน
โทษ
report เลย ทำไมฉันรู้สึกว่าฉัน ฉันแป๊บหนึ่งจียังเล่นไม่เสร็จที ไม่รู้เหมือนกัน โอ้โห ฉันอุตส่าห์ทำภารกิจอย่างตั้งใจ
อุ้ย ใครตายตัวสีเหลือง เหลือเราแค่คนเดียวเอ้ยเหลือเรา
หยุดพูดได้ไหม
ครับ
ใครเป็นอะใครเป็น
เราว่าตัว โอ้ยมีคนเอา ด้วย
ชมพูเป็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ชมพูเป็น
ไม่ใช่เราเป็น
ชมพูไม่ได้เป็น
ใครกดเรา เราไม่ได้เป็นนะ
ม่วงอาจฆ่าเธอก็ได้
ใครกดเรา
ไม่เขาไม่ได้เป็น นี่ ห้องนะคะ คือตอนนี้เพื่อนเรานะคะได้ออกไปแล้ว
ออกไปจาก
เพราะฉะนั้นฉันก็หมด เพราะฉะนั้น
จะซ้อ
เพราะฉะนั้นเราก็
เขาบอกว่า
คือเกมนี้นะคะเราอ่ะเราไม่ฆ่าเพื่อนเราไม่ฆ่าเพื่อนโอเคงั้นไปกันดีกว่า
สี
สีส้ม
อันนี้ไม่ฆ่าหรอกนะ
นี่นะคะ
ไม่พูดเป็นเราจะไม่พูดเป็น
ฉันจะไม่ฆ่าทั้งสองคนนะคะ
ตัวเล็กตัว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 ไฟตัวตัวไฟ
แต่เขาควายอย่าอยู่บนควาย
ซอตาม
เฮ้ยนี่ตัวสีเขียวตามเรา อุ้ยอันนี้เนี่ยเนี่ยเราเนาะตัวสีม่วง
เออ ก็คือเกม Among Us นะคะ ถ้าเกิดว่าจะเล่นกับเพื่อนอ่ะ คือห้าม ถ้าเกิดถ้าเล่นถ้าเกิดว่าจะเล่นกับเพื่อนอ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนเป็นนะคะ แล้วก็ต้องห้ามฆ่าเพื่อนนะ อุ๊ย โอเค
เพื่อนรักจากข้า
เออใช่ไหมคะ อะไรย่ายังเล่นไม่เสร็จเลยถ่ายคลิปอยู่ เอาเล่นกับเพื่อนอ่ะ เนี่ย
นะจะไปขับเองกับ
ภารกิจฉันไม่ได้อยู่ในห้องนี้ ภารกิจฉันไม่ได้อยู่ในห้องนี้อุ้ย มีคนกดปุ่ม เขาจะพูดว่าอะไรเนาะ
เฮ้ยโทรหาเรา
อุ้ยใช่เดือน เขาพิมพ์อะไรอ่ะทำไมมันถึงไม่รู้เรื่อง
อยากกินหนังเย็น
นี่นะคะเราก็ย้ายมาเล่นในห้องนะ เขาโหวตอะไรกันอะ เขาโหวตอะไรกัน อืม เขาโหวตสีแดงกันนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้เป็น imposter
อืม อืม
อลิสอยู่ไหนอะ
ไม่บอก เขาห้ามดู
ไปเล่นไปแล้ว ถ้าลงในเล่น ถ้ามาแพ้ได้เป็นไหม
เล่นได้ไม่ปิด
เป็นไม่เป็น ไม่เป็นเลยก็ยังเล่น
อือฮึ ตอนนี้นะคะก็ไม่มีใครโดนฆ่าที
แล้วแพ้เป็นอะไรอ่ะ
แพ้โดนฆ่าแล้วเหรอ
ไหนขอลองใช้ปากกา เก็บยาว อันนี้อะไรเหมือนกันไหม เหมือน ทำไมมีรอยแตก
แพ้ไม่ได้คำ
ของลิศมีรอยแตกของเพชรก็มี
สีส้ม
ฮะนี่เป็นเหรอ
สรุปคือ
สีเขียว
สีเขียวไม่ได้เป็น imposter คนที่เป็น imposter คือฉันเอง
เพชรตายแล้วใช่ไหม
อืม
เอาทำไมไปไหนไม่ได้
แพ้ห้ามใช้ปากกา
เอาใช้มือ
อืม
หางอยู่ทางนี้ แรงอยู่ทางนี้ ฮะใครอ่ะ
มาดูกันว่าเขาจะจับได้ไหมคะ สรุปคือเขาอาจจะจับได้หรือไม่
อะไรเป็นอ่ะ สี สีอะไรอ่ะสีนี้ดอก
ทำไมเขาสงสัยเราอ่ะ
สงสัยว่าอะไรอ่ะ
เขารู้เหรอ เขาเล่นด้วยกัน เขาโหวตแล้ว เราก็โหวตเขา อ้าวโดนจับได้ไปทีพีสรุปคือ
สีส้ม
ข้าวมันไก่ ฉันชื่อข้าวมันไก่อะ เราเปลี่ยนมุมมาเล่นตรงนี้นะคะ
อ่ะอันนี้
โอเค งั้นเดี๋ยวหาเกมแล้วก็มาเล่นกันต่ออีกตาสุดท้ายนะคะ
ตัวไหนเป็นอ่ะ อันนี้ตัวไหนเป็นอ่ะ
อ่า เมื่อกี้นะคะ เอ่อ นีม Channel เขาไปถ่ายคลิปของเขาแล้วนะคะ อย่าลืมไปดูช่องเขาด้วยนะคะ ชื่อว่า นีม Channel ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอหาห้องก่อนเนาะ
ชาแนล
ใช่ เริ่มเกมแล้วนะคะ ซึ่งเราเป็นคนดี งั้นเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค
สีแดงเป็นใช่ไหม
โอเค ทำไมเขาเริ่มเกมเร็วจังเลย อ่า ภารกิจเราอยู่ อุ้ยตาย บางคง ภารกิจเราเราอยู่ที่ Electric ห้องไฟนะคะ ซึ่งห้องไฟเป็นห้องที่อันตรายที่สุดเลยอ่ะ เดี๋ยวทำไมเดินติดจังเลย
อะไรอยู่ห้องไหนอะ
ห้องไฟ
ห้องไฟอะอุ้ยน่ากลัวจังเลย
เราลืมลากจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
เอาทำไมไม่มีใครเลยอะ
ก็แพ้อยู่คนเดียวไหมอ่ะ โอ้โห ภารกิจเราเยอะมาก
เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
มาห้องอะไรไม่รู้ห้องไฟฟ้าเฮ้ยห้องไฟฟ้าน่ากลัวจังไปดีกว่าไป
เนาะ เฮ้กว่าจะทำเสร็จ ต่อไป
อลิสอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
ลิตัวสีส้ม อุ้ย เพื่อนเยอะมาก
แพ้เป็น
เป็นอะไร
ใช่หรือไม่เฮ้ยอลิส
อะไรเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ย
แพ้เห็นอลิสลิไปทางไหน
ทำไมเราเดินติดอีกแล้วนี่
อ้าไปหาอลิสดีกว่าอลิสอยู่ไหนนี่
อ่า ตอนนี้เราก็ทำภารกิจไปครึ่งหนึ่งแล้ว อุ้ย ภารกิจเรา เราไม่มีสแกนนะ แพ้ได้ทำภารกิจบ้างไหมเนี่ย
ภารกิจเหรอภารกิจอะไรอ่ะ
ไปนั่ง ห้ามดู อุ้ย
อลิสอยู่ที่ไหนนะ
navigation อุ้ยตรงกันหมดเลย
Navigation
นี่คือการบ้านที่ง่ายที่สุด ก็คือการต่อสายไฟ แล้วก็ไปห้องไหนอีกมีแอดมินเหรอ อืม ทำไมมันเดิน มันเดินติดจังเลย อ๋อ อุ๊ย
อลิสใครเป็นอ่ะ
ทำไมเพื่อนเยอะจังเลย
เฮ้ยอลิสฮัลโหล สวัสดี เห็นแพ้ยัง
เห็นแล้วนี่ห้ามเดินได้ไหม โอเคภารกิจนี้เสร็จแล้ว
เอ้าอลิสไปไหนอ่ะ
ไปที่ cafeteria นะคะ โดยการดาวน์โหลดไฟล์เหรอ ตรงไหนอีก
อลิสไปไหนอ่ะ
อ๋อตรงนี้เอง ดาวน์โหลดไฟล์ รอ เสียงเดิน Among Us ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ไปทำภารกิจต่อกันเลย
ห้องพยาบาล แพ้มาแพ้อยู่ห้องพยาบาลนะตอนนี้
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องแอดมินนะจ๊ะ อ่า มีคนอยู่ Security หนึ่งคน Med Bay หนึ่งคน แอดมินคือฉันคนเดียว Cafeteria หนึ่ง อ่า ไปที่ Navigation
อลิสน่าจะอยู่ทางนี้
เช็ค ไปที่ห้อง Navigation อ่า
ใครเป็นอาลิส
เรานะคะก็จะเอาไอ้นี้เล็งให้มันขึ้นจุดสีเขียว อ่า เย้ชนะแล้ว
ฮะชนะเลยเหรอ
อ้าว แล้วฆาตกรคือใคร ฆาตกรคือแพร แพรไม่ฆ่าใครเลย
เพเหรอ
โอเค
แล้วฆ่ายังไงอะ
ตาสุดท้ายจบไปแล้วนะคะ อยากถ้าเกิดอยาก
ฆ่ายังไงอะ
ถ้าเกิดว่าอยากให้มีคลิปเล่น Among Us อีกให้คอมเมนต์ในคลิปนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Neem Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย